ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris ครับรุ่น MV-701 นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้หน้าแท้นะ Top Solid Spruce นะครับ มีรอยถลอกแค่ตรงช่วงก้นนะช่วงขอบก้นนี่นะครับ รอยขีดข่วนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็สวยๆครับและก็เงาสวยงามนะครับไม้หน้าแท้นะครับ Solid Spruce นะครับ back side ก็เป็นมะฮอกกานีนะครับ คอเป็นมะฮอกกานีคอสวยครับลูกบิดสวยงามครับปั๊ม Morris นะครับหมุนลื่นมือ โลโก้เป็น Abelo นะครับตัด top rosewood fingerboard rosewood bridge rosewood ครับ bridge จิกแน่สนิทมิอานะครับ fingerboard สภาพสวยครับ fret เลยใช้งานได้อีกนานสายเปลี่ยนใหม่เบอร์11 touching อยู่ประมาณ 2.6 นะครับแต่เดิมก็เหลือปรับแต่งได้เยอะนะครับถ้าสลัดคันได้ตอบสนองดีครับอยู่ตรงขอบซาโฮนี้นะครับ ตัวนี้เสียงเปิดใสดังกังวานดีครับตีคอร์ดมี power ดีครับ ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นงาน Made Japan นะครับ ช่วง 80 นะครับ นะครับอายุ 40 ปีบวกๆนะครับ เสียงใสดังกังวานดีครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ Morris MV-701 นะครับ ไม้หน้าแท้ Top Solid Spruce นะครับตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับ ครับสำหรับอายุแล้วที่ 40 ปีบวกนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคนะครับ เสียงใสดังกังวานครับ ใครหางาน Japan เป็นไม้หน้าแทนตัวนี้ก็แนะนำเลยครับ ขอบคุณครับ